สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คุณน่ารักนะคะ วันนี้มื้อนี้สิแกงไก่ แกงกะทิค่ะ แกงไก่ แกง แกงเผ็ดนะคะ แล้วก็มีบักเขือ มะเขือนะคะแล้วก็สิแกงตั้งตั้งกะทินะคะเนาะ กะทิแตกแล้วก็สิเอาพริกแกงลงนะคะ เอามากินนำกันเลยจ้า เอฟ ซี สิได้ทานนำกันได้กินนำกันแซ่บๆเลยจ้า แวะเข้ามาชมมากินนำกันแซ่บๆเดี๋ยวเตรียมพริกแกงกันได้ค่ะ ค่ะก็พริกแกงลงหม้อแล้วเนาะค่ะเนาะก็มาคนกันค่ะ พริกแกงแตกแล้วก็เอาไก่ลงนะคะ กับข้าวก็บ่ยาก ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไก่กันนะคะ เดี๋ยวไก่ลงแล้วเด้อค่ะ ค่ะกับใส่ไก่ปรุงเรียบร้อย เพิ่มน้ำเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเสียมะเขือลงแล้วเด้อจ้า เอามะเขือลงแล้วเด้อจ้า มาเลยจ้า มา มาทานนำกันเลยจ้า รับประทาน แกงบักเขือ ใส่ไก่ แกงเผ็ดนะคะ ใบมะกรูดก็ใส่แล้วนะจ้า ใบมะกรูด ค่ะ เดี๋ยวรอ รอให้เดือด ก็จะมาปิดฝานะคะ ค่ะ ก็ <coughs> เสร็จแล้วเด้อจ้า แกงเผ็ดมะเขือใส่ไก่เสร็จแล้วค่ะ ก็จะปิดแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้ว จ้า คลิปนี้ก็สิขอจบ ลงเพียงแค่นี้เด้อจ้า เบิ่งแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ